แทนแทนแทน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตซูสายไหม by เซลแอนนี่นะคะ วันนี้แอนนี่อยู่กับพี่เลย ที่ Mitsubishi X-Force HEV ในรุ่น Ultimate X นะคะ ราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 189,000 บาทนั่นเองนะคะ วันนี้มาป้ายยาไม่มีอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวแอนนี่พาพี่ๆมาดูรอบๆคันเลยแล้วกันนะคะ เห็นอะไรที่มันแตกต่างแปลกตาไหม อ่ะมาค่ะ เริ่มต้นนะคะในส่วนของคิ้วไฟหน้านะคะ ตัวนี้ เพิ่มเติมแต่งเพิ่มเสริมความคมของ ไฟหน้าของเขาขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เขา match กับในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight แบบ LED แบบนี้นะคะ ลูกเล่นในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะ ก็ตัวรถเป็นสีไหน สเกิร์ตจะเป็นสีนั้นนะคะต่อมานะคะ ดูด้านหน้าแล้วดูต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างชุดแต่งสเกิร์ตทรงไรเดอร์นะคะ ของเขาก็จะมาในรูปแบบ two-tone นั่นเองนะคะ two-tone ยังไงนะคะ จะเป็นขาวตัดด้วยสีเทาและมีกริบสีแดงนิดหน่อยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่าไรเดอร์นะคะ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งจากร้านไรเดอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนะคะ สกรีนโลโก้คำว่า X-Force นะคะ ตัวนี้โลโก้ X-Force จะเป็นสี metallic นั่นเองนะคะ ตัว X-Force ของเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีระยิบระยับมีเม็ดทรายนั่นเองนะคะ ที่สลักคำว่า Rider จากร้านของเขาด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายที่เขาบ้างนะคะ เดี๋ยวแอนให้พี่ๆนะคะ ชมชุดแต่งสเกิร์ตทรงนี้ด้านหลังแบบใกล้ๆกันหน่อยละกันนะคะ อย่างที่แอนนี่บอกว่าเขามาในรูปแบบ two-tone นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นนะคะ จะมีในส่วนของ diffuser ตัวนี้ในส่วนตรงกลางเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะคะ ในส่วนของท่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่หลอกนะแต่จะเป็นสีแบบโครเมียมหรือไทเทเนียมนะคะ เพื่อที่จะให้ด้านหลังของรถของเราเนี่ย ดูสวยงามเวลากลางคืนสะท้อนกับแสงไฟดูมีมิติเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ และต่อมานะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาพี่ๆมาชมไอเทมเด็ดจุดต่อไปนะคะ นี่คือคาดเอวด้านหลังนะคะที่ดีไซน์ออกแบบมาคล้ายๆกับสปอยเลอร์เพื่อที่ให้รถด้านหลังของเราดูเท่ดูมีมิติขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคาดเอวตัวนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ Cayenne นั่นเองนะคะแค่นี้ยังไม่พอนะมีโลโก้สัญลักษณ์มิตซูบิชิสีแดงให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะอ่ะพี่ๆเห็นไหมโดยรวมแล้วเท่ไหมเท่เนาะ มาที่ไอเทมเด็ดไอเทมสุดท้ายนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะเบรกให้พี่ดูละกันนะคะว่าไฟเบรกทั้งหมดเนี่ยด้านหลังมีกี่ดวงให้ถ่าย อ่ะเดี๋ยวแอนให้ชมเลย ชุดแต่งทรงนี้มาพร้อมกับไฟเบรกทั้งหมด6ดวง ชัดไหมคะ ดวงแรก นะคะ2 3 4 5และ6นะคะเพียงแค่นี้ยังไม่พอนะไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะเปิดไฟเลี้ยวขวาให้พี่ๆได้ชมนะคะว่าเวลาที่เลี้ยวแล้วเป็นยังไงอ่ะเห็นไหมอันนี้คือเป็นไฟเลี้ยวที่มาจากโรงงาน เสริมเพิ่มขึ้นมาจากร้านไรเดอร์นะคะตัวนี้ไฟตรงสเกิร์ตจะเป็นไฟเลี้ยวคู่ขึ้นมานะคะมาค่ะ โปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับสายชอบแต่งอยากได้แบบนี้แจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะแอนนี่จัดให้ เน้นดอกเบี้ยบวกชุดแต่ง เน้นส่วนลด ก็แจ้งแอนได้หรือจะเน้นดอกเบี้ยบวกส่วนลดตัวนี้แอนนี่ก็ทำให้ได้นะคะต้องการแบบไหนแจ้งแอนนี่ได้เลยยกหูขึ้นมาได้เลยนะคะ เหลืออีกหนึ่งอย่างที่แอนนี่จะบอกก็คือ อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟทั้งหมดทั้งมวลนะคะตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่กังวลหรือยังแบบว่ามีข้อสงสัยนะก็สามารถยกหูโทรมาสอบถามแอนนี่หรือ add ไลน์มาสอบถามแอนนี่เกี่ยวกับระบบไฟอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวแอนนี่จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้แบบนี้ไม่ต้องคิดนานได้รถเท่ๆแบบนี้กับ เที่ยวเทศกาลปีใหม่นะคะรับรองว่า แถวบ้านนี่แบบว่าฮือฮาแน่นอนนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะช่องทางเพจ Facebook มิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.